ได้ overall เจ็ด ค่ะ ก็เรียนกับ KruJeab คนเดียวเลยค่ะ Listening ได้ แปดจุดห้า ค่ะ ก็ตอนแรกก็ค่อยๆเปิดทีละ part ใช่ไหมคะ แล้วเห็น แปดจุดห้า ก็กรี๊ดลั่นบ้าน <laughs> ชื่อปริชาวรเผื่อนค่ะ ชื่อเล่นชื่อแอมนะคะ ตอนนี้ก็เรียนอยู่ที่สาธิตมศวประสานมิตรฝ่ายมัธยมค่ะ ก็หนูมีความสนใจที่อยากจะเข้าแพทย์อะค่ะ แล้วอยากเข้ารอบ portfolio ซึ่ง IELTS ก็มีความสำคัญมากๆ ก็แล้วแต่มหาลัยว่าเขาจะตั้งเกณฑ์ไปที่เท่าไหร่ ถ้าอย่างเป็นรามาศิริราชเนี่ยค่ะ หกจุดห้า ถ้าเป็นของจุฬาเจ็ด ของมชก็หกค่ะ ก็เลยไปหาข้อมูลเกี่ยวกับ IELTS แล้วก็ search หาว่าเออเรียนที่ไหนดี เขาบอกว่า KruJeab สอนดี เป็นกันเอง แล้วก็มีเทคนิคให้ใช้เยอะมากค่ะในเวลาสอบ ซื้อไว้สองคอร์สค่ะ เป็นคอร์สปรับ grammar ก่อนแล้วค่อยมา IELTS ค่ะ คือ grammar ของหนูมันไม่ได้จริงๆอะค่ะ แล้วถ้าไม่มี grammar เลยเขียนก็ไม่ได้ อ่านก็ยิ่งไม่ได้
อืม
ก็เลยแบบว่าไปเรียนก่อนนะคะใช้เวลาประมาณเดือนเดือนครึ่งก็เสร็จแล้วค่ะ ก็รู้สึกมั่นใจขึ้น รู้สึกว่าเข้าใจ grammar มากยิ่งขึ้นนะคะ
แล้วเราไปเริ่มเรียนอะไรต่อบ้างอะ
เรียน IELTS ต่อนี่แหละค่ะ เรียน listening ก่อนเพราะรู้สึกว่าถนัดที่สุด มันจะได้แบบเป็นแรงผลักดันให้เราทำ part อื่นต่อค่ะ KruJeab ก็จะมีเทคนิคแบบว่า คือเขาจะเป็นเปิดเทปเทปเดียวใช่ไหมคะ แล้วแบบว่าเขาก็จะไปเลย เขาจะไม่ย้อนกลับมาให้เรา ทีนี้ KruJeab ก็จะเขาก็จะบอกว่ามี keyword ตรงไหนที่เราต้องจดคำที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นคำตอบอะค่ะ แล้วก็จดคำหลังจากนั้นด้วย เพราะบางครั้งเขาอาจจะมีมาหลอกเรา ไม่ให้เราจดทั้งหมดนั้น แล้วก็ให้เราแบบตั้งใจฟังดีๆอะค่ะซึ่งแอมว่าแบบมันมันดีมากๆ
อืม
เพราะว่ามันช่วยในเวลาทำข้อสอบได้จริงๆอะค่ะ
Listening เราได้คะแนนเท่าไหร่นะครับตอนสอบ
ได้ แปดจุดห้า ค่ะ ก็ตอนแรกก็ค่อยๆเปิดทีละ part ใช่ไหมคะ แล้วเห็น แปดจุดห้า ก็กรี๊ดลั่นบ้านเลยค่ะ
<laughs> พอมา part reading ได้เท่าไหร่นะครับ
ได้ เจ็ด ค่ะ
ใช้เทคนิคไหนของ KruJeab บ้างครับตอนสอบ
ก็มี KruJeab จะให้หาแบบ keyword นะคะ ไม่ให้เราอ่านทั้ง paragraph แล้วค่อยมาดูคำถาม เพราะว่ามันจะเสียเวลาไปเยอะมาก แต่ถ้าเรามาดู keyword แล้วก็พยายามหา keyword นั้นนะคะ แต่อาจจะคิดว่าเป็นคำที่คล้ายกัน synonym อะไรพวกนี้ค่ะ แล้วหาใน paragraph อะค่ะ เราก็จะหาคำตอบได้ง่ายขึ้น Reading เสร็จก็เรียน Writing ต่อค่ะ
พอไปเรียนแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ยากกว่าทักษะที่เรียนมาอีกสองอัน เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราก็รู้สึกว่าเป็นทักษะที่เราเข้าใจแล้ว แต่พอมาอันนี้คือมันเป็นทักษะใหม่เลยอะค่ะ ที่เราไม่ค่อยได้ใช้ KruJeab เขาจะมีแบบว่า pattern ในการเขียนค่ะ ว่าถ้าเราเจอข้อสอบประมาณนี้ให้เราเขียนประมาณไหนนะ เราก็จะแบบว่ารู้ว่าเราควรที่จะเริ่มต้นด้วยอะไรอะค่ะ มันก็จะประหยัดเวลาเราไปตรงนั้น เขาเรียกว่าเป็นคำศัพท์อะค่ะ ที่อาจจะช่วยให้เรา up skill เราได้อะค่ะ ตอนสอบอะค่ะ เจอสิ่งที่แอมคิดว่าแอมไม่ถนัดมากที่สุด แล้วก็อยากที่จะไม่เจอ มันจะเป็นแบบ table อะค่ะ แล้วก็จะเป็นเลขเยอะๆอะค่ะมาให้ คือเราต้องเปรียบเทียบสองอันนะคะ แล้วก็เอามาตอบ
KruJeab ให้เทคนิคอะไรว่า
ก็ให้เราดูว่าแบบเอ่ออันไหนที่มันดู ชัดเจนมากที่สุด สมมุติว่าเราอยากจะเปรียบเทียบว่าเออมันสูงสุดต่ำสุดอะไรพวกนี้แล้วก็ลากสองตัวนั้นมา เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะต้องแบบเขียนข้อมูลทุกอย่างได้แล้วตัวเลขมันเยอะมาก เราเขียนทุกอย่างมันก็จะไม่ทัน
ทำทันไหมครับตอนสอบจริง
ทำทันค่ะ
อ๋อ
เหลือเวลาอีก ห้า นาทีด้วยในการมาตรวจสอบต่อ
KruJeab มีให้เทคนิค speaking ยังไงบ้างครับ
ก็ที่ดีมากๆเลยก็คือเขาพยายามที่จะหาหลายๆหัวข้อมาให้เราดูอะค่ะ แล้วก็ให้เราฝึก มันก็มีบางหัวข้อที่ตรงอะค่ะ อย่างหนังเนี่ยค่ะ หนูก็เคยฝึกของ KruJeab มาก่อนแล้ว ของแอม แอมก็คือแอมตอบแฮร์รี่พอตเตอร์ไป เพราะว่ารู้เกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์เยอะ แล้วก็พอที่จะโม้ได้อะค่ะ <laughs> ก็อยากที่จะขอบคุณคุณ KruJeab มากเลยค่ะ เพราะว่าช่วยพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของแอมได้มากยิ่งขึ้นเยอะเลยค่ะ จากเมื่อก่อนที่คิดว่าอยากท้อกับภาษาอังกฤษไม่อยากเรียนเลย แต่พอมาเจอ KruJeab ก็ทำให้รู้จักภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้นได้ดีค่ะ